จริงๆอ่ะมันมันก็ไม่ได้เชิงคอมเมนต์กันขนาดนั้นตอนแรกก็เออก็ก็มองมองดูโอ้บูธคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยแบบหน้าตาดี
อืม ค่ะ
อะไรอย่างงี้แต่มันมันมีวันหนึ่งที่เราอ่ะรู้สึกหิวแบบหิวจริงๆไม่ได้ตั้งใจเขาไปกวนเขาเราก็เดินไปจะไปซื้อหมูร้านเขา
ค่ะ
อ่ะก็ไปซื้อขอหมูหน่อยได้ไหมขอหมูย่างหน่อยเขาอ่ะคิดว่าเราไปข่มเขาที่หน้าร้านแบบ
feel ว่าเหมือนไปเช็คเรตติ้งหรือเปล่
อ่า
เอ
า
อ๋อไม่มี
อ
เออ
คนฉันซื้อให้ก็ได้อะไรอย่างงี้
เออ อย่างนั้น
ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้
อ่า
เอออ่ะแล้วเปรมว่าไงตอนนั้นพี่บุญมาซื้อหมูหน้าร้าน
ว่า ผมผมว่าเห็นเห็นแล้วแบบที่มันหยามเราอะ
อ่
นี่
แล้วเราเป็นวัยรุ่น
า
เออ ก็เลย
ก็เลยแบบจำไว้จำคนนี้ไว้ก่อน
ไม่มีการต่อยกันไม่มีการเอา
แล้วก็
ไม่มีครับไม่
หมูปลากันไม่มี
ไม่มีไม่มีการลงไม้ลงมือแต่ว่ามีการส่งหมูดิบให้วันนั้น
ไม่มีฮะ ไม่ไม่หมูสุกครับ
เอา
คือ
หมูสุกหมู
หมู
ตั้งใจอ๋อวางแผนรอบฆ่า
สุก
วางแผนรอบข้าง
อ่
อ่ะ
อยู่
า
ไม่ได้
จ้ะ
ใช่ครับแล้วแล้วหลังจากนั้นคือ
ได้ครับผม
ครับ
มันเรามีโอกาสที่เราได้ไป casting เรื่องด้ายแดง
ใช่ครับก็คือโชว์ที่สองของเราโชคดีแค่ไหน
คือในชีวิตจริงก็คือเหตุการณ์แบบแบบในโชว์เมื่อกี้เลย
อย่างนี้เลยครับผม
ใช่
แล้วคือไม่รู้มาก่อนว่าต้องมา cast เจอกันเหรอครับ
ไม่ไม่รู้เลยครับผม
ไม่รู้อะ
แล้วตอนเจอกันทำไง
จริงอ่ะ
ขอหมูเพิ่มหน่อยได้ไหม
คืออ๋อเอาไปย่างเพิ่มหน่อยแล้วกันนะ
ไม่แต่ว่าชีวิตอะมันเหมือนในซีรีส์เหมือนในหนังเลยนะ เหมือนว่าเอ้ยเจอกันรู้จักกันคอมเมนต์กันในตอนแรกแต่ว่าต้องกลับมาพบเจอกันทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช
ครับ
่
อ่ะวนกลับมาเจอกันตอน cast ซีรีส์ตอนนั้นเห็นหน้ากันครั้งแรกเป็นไง
ใช่คือตอนนั้นน่ะเราอะจำไม่ได้เพราะเราไม่ได้ซื้อกับเขาเราซื้อกับเพื่อนเขาใช่ครับผมแต่เขาอะจำเราได้
อ๋อ ค่ะ
เออว่าแบบเอ้ยเคยเป็นคู่แข่งอะไรเงี้ยเขาก็แบบมีมีความแบบ
อืม ยังไงพี่เบมตอนนั้นเห็นพี่บุญครั้งแรกกลับมาอีกเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
คือเอาเอาเอาจริงคือผมก็ไม่ได้อะไรกับพี่บุญมากหรอกคือเราก็เข้าใจนะครับหมายถึงว่าพอมันอยู่ที่ทำงานที่ cast อะคือเราก็คงไปแบบโอ้โหฉุนทันเนี่ยเขามากไม่ได้ คือเราก็แค่เก็บไว้ในใจ
อืม ค่ะ
แต่พอเราได้คุยกับเขาอะโอเค ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ค่ะวัน
ใช่
cast คือได้คุยกันเลยไหมทำความรู้จักกันเลยไหม
อ่ามีไม่ไม่ได้ขนาดนั้นแค่แบบแนะนำตัวเล่นเล่นคู่กันยืนคู่กันดีกว่าเหมือนเหมือนเมื่อกี้เลยแบบยืนคู่กันให้
ยิน ยืนคู่กัน
cast อะไร
ใช่อย่างซีนเมื่อกี้คือยืนคู่
ค่ะ
cast กัน แต่ที่เราบอกว่าเออไม่อยากเจอไอ้พี่คนนี้คือเราใส่เข้าไปนะ
ได้เราอันนั้นไม่ไม่
แต่เดี๋ยวแฟนคลับเข้าใจ
อ่า
ค่ะเป็นน้ำจิ้มเป็นอรรถรส
เรา
อ๋อเป็นอรรถรส
ไม่ได้ว่ามี
เป็น
เป็นโชว์
จริง
อรรถรสขำๆมาหยอกเอิญ
ใช่ ครับ